แม่เทพ อายุหกสิบสองปี เป็นโรคหัวใจ ใส่บอลลูนมาสามเส้น ได้เจ็ดปีแล้วจ้ะ สามเส้น มันจะชา ชาแล้วหน้ามันจะมืด จะวูบไปเลย ใจจะสั่น สั่นแล้วเหงื่อแตกเต็มตัวหมด แล้วมันหายใจไม่ออกมันมันติดอยู่ตรงคอนี่ แล้วมันน็อกไปเลย ความดันตอนไม่ตอนก่อนกินนี่ความดัน ร้อยแปดสิบ ตอนนี้เหลือร้อยสี่สิบห้า มากินยานี้ละรู้สึกดีขึ้น กินเช้ากินเย็น กินมาสองเดือนแล้วจ้ะ ก็ลองมาทานดูแล้วมันดีขึ้นมากเลย มันดีขึ้นดีขึ้นทุกวันทุกวันก็เลยทานเป็นประจำเลยตอนนี้ ทุกเดือนทุกเดือนจะสั่งมา
Gel Plus Heart นวัตกรรม Suspension Gel Technology เป็นสารสกัดจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดูดซึมได้เร็วกว่าแบบเม็ด ห้า เท่า อุดมไปด้วยสารอาหารสำคัญ อาทิเช่น เทอรีน โคคิวเทน โพลีโคซานอล และ oyster mushroom มีส่วนช่วยในการดูแลสมดุลของระบบหัวใจและหลอดเลือด ดูแลหัวใจคนอื่น อย่าลืมดูแลหัวใจตัวเอง เพราะหัวใจของทุกคนสำคัญ การดูแลหัวใจของกันและกัน จึงเป็นเรื่องของเรา
สุขภาพหัวใจและหลอดเลือดเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับทุกคน ถ้าหากตัวคุณไม่มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพหัวใจและหลอดเลือด คุณคงรู้จักใครสักคนที่มีปัญหาเหล่านี้อยู่ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน ครอบครัว คนที่คุณรัก ทุกคนได้รับผลกระทบจากสุขภาพหัวใจและหลอดเลือด และปัญหาที่เราทุกคนได้ประสบในปัจจุบันนี้ มันสำคัญกว่าที่เคย ที่จะดูแลสุขภาพหัวใจของคุณ ผลิตภัณฑ์ฮาร์ทคือวิธีที่ยอดเยี่ยมเพื่อการนั้นเรารวบรวม ส่วนผสมต่างๆมากมายเข้าด้วยกัน เพื่อสร้างผลิตภัณฑ์บำรุงหัวใจและหลอดเลือดที่ยอดเยี่ยมนี้ การศึกษาจากวารสารพยาบาลหัวใจและหลอดเลือดแสดงให้เห็นว่าส่วนผสมเหล่านี้ที่เราใช้ในผลิตภัณฑ์ฮาร์ทนั้นเป็นส่วนผสมที่สำคัญเมื่อคุณต้องการที่จะดูแลหัวใจและหลอดเลือด หนึ่งในส่วนผสมเหล่านี้คือทอรีน ทอรีนคือกรดอะมิโนที่มีประสิทธิภาพมากในการเสริมหัวใจ มันเป็นสารต้านอนุมูลอิสระเฉพาะของหัวใจ และเป็นสิ่งที่ร่างกายของเราผลิตขึ้นเองได้ตามธรรมชาติ เราจำเป็นต้องเสริมระดับเหล่านั้นของมันเพื่อช่วยให้หัวใจของเราแข็งแรงขึ้น ส่วนผสมอีกอย่างหนึ่งในส่วนผสมสำคัญนั่นคือโคคิวเทน โคคิวเทนสร้างได้ในทุกเซลล์ของร่างกาย และที่สำคัญที่สุดมันถูกสร้างขึ้นในเซลล์หัวใจ เพื่อสร้างพลังเพื่อเสริมความแข็งแรง ถ้าคุณไม่มีหัวใจที่แข็งแรงพอ คุณก็จะเจอปัญหา โคคิวเทนช่วยให้หัวใจแข็งแรง คาร์นิทีนเป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่เสริมระบบหัวใจและหลอดเลือด กรดอะมิโนที่คล้ายกับทอรีน หนึ่งในส่วนผสมที่เรามุ่งเน้นจริงๆ คือส่วนผสมที่เรียกว่าเห็ดนางรม เห็ดนางรมมีส่วนประกอบบางอย่างอยู่ในนั้น ที่ทำให้ระดับคอเลสเตอรอลอยู่ในระดับที่ดีเท่าที่ควรจะเป็น เราต่างมีคอเลสเตอรอลที่ดีและคอเลสเตอรอลที่ไม่ดี ผงเห็ดนางรมช่วยในการสนับสนุนคอเลสเตอรอลที่ดี และรักษาระดับเหล่านั้นให้สมดุล กรดโฟลิก ซิลิเนียม สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ช่วยปรับระดับสารโฮโมซิสเตอีน ที่เป็นตัวเพิ่มคราบไขมันต่างๆ และระดับไขมันต่างๆในร่างกาย เมื่อรวมสิ่งเหล่านี้เข้าด้วยกัน คุณจะได้ผลิตภัณฑ์ที่ทรงพลังในการดูแลหลอดเลือดและหัวใจ ที่จะทำให้คุณได้สิ่งที่ดีที่สุด เมื่อเรารวมส่วนผสมเหล่านี้เข้ากับเทคโนโลยีอาหารเสริมรูปแบบ gel มันจะยอดเยี่ยมขึ้นไปอีก ส่วนผสมแต่ละอย่างอันทรงคุณภาพ ที่ถูกแนะนำโดยวารสารพยาบาลหัวใจและหลอดเลือด สารอาหารเสริมรูปแบบ gel ที่ทำให้ทั้งหมดนี้แข็งแกร่งมากขึ้น เมื่อคุณรวมส่วนผสมเหล่านี้ ความสามารถในการดูดซึมจะไปสู่จุดสูงสุด มันช่วยนำสารอาหารเหล่านั้นเข้าสู่ร่างกาย อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุด นำพวกมันเข้าสู่หลอดเลือด ซึ่งจะทำหน้าที่ของมันได้อย่างดีจริงๆ เทคโนโลยีอาหารเสริมรูปแบบ gel ทำให้ผลิตภัณฑ์เหล่านี้ยอดเยี่ยมขึ้นไปอีกขั้น นำไปสู่อีกระดับหนึ่ง ผลิตภัณฑ์ฮาร์ทที่มากับเทคโนโลยีอาหารเสริมแบบ gel มันยอดเยี่ยมไปเลยครับ